Off the coast of California, doing anything we wanna, living out our lives in limbo. We don't have a single care in the world. I'm just out here with my baby. We ain't got no worries lately.
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ไอสิพาพี่น้อง ไปช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่ายสามจ้ะ บ่ค่อยหนาวปานใด สิบสี่ องศาเนาะค่ะเนาะ อายย่างไปจ้ะ ตั้งแต่อายมาอยู่เนี่ยอายบ่ค่อยได้นั่งแท็กซี่ปานใดอายบ่ค่อยมักเอ่อนั่งเนาะค่ะเนาะบ่ได้แพงเนี่ยจ้ะ ค่าแท็กซี่ก็เริ่มอยู่ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันแปดร้อย อายก็จำบ่ได้เนาะก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาท แต่ว่าอายก็เลือกที่สิย่าง ไปกลับปะ ประมาณห้ากิโลนี่แหละ แต่ว่าอายก็ย่างไปอย่างเดียวเนาะ ประมาณสองโลกว่า เพราะว่าขากลับมา พ่อใหญ่เพิ่นก็สิมารับอายเนาะค่ะเนาะ อายก็เลย เอ่อย่างไปเพราะว่า ถ้าสมมติอายย่างไปเป็นอายก็บ่ต้องไปออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวอายสิพาไปเลย สิพาไปทางนี้ อาจสิสั่นในเด้อจ้าอายบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะ เพราะว่า ไม้กันสั่นมันค่อนข้างหนักจ้ะ อีกบ่จักเดือนซากุระก็สิ มีดอกแล้วเนาะ แถวนี้ก็สิเป็นกกซากุระหมดเลยเด้อจ้ะนี่ ออกดอกงามงามปีก่อน แต่ปีนี้ไอคงบ่ได้อยู่เห็นดอกจ้ะ เพราะว่าออกประมาณเดือน เมษา คงสิได้ไปก่อน หอบแล้วอย่างตอนนี้ก็ได้ รถตำรวจ ย่างไปนำอายเนาะ เป็นเอ่ออายสิถ่ายให้เบิ่งแต่ละอย่างข้างทาง เพราะว่าอายก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเอ่อ คลิปในการถ่ายแบบข้างทางอย่างแบบนี้ปานใด เน้นแต่หากินหลายเดี๋ยวอายสิ พาพี่เอ่อพี่น้องย่างมื้อนี้ สี่แยกไฟแดงจ้ะ ค่ะสัญญาณไฟเนาะ เป็นธีมสีชมพูซากุระ ร้านไดโซหรือร้านไดโซเนี่ยเนาะไอ้ว่ามีหลายๆประเทศด้วยจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าราคาบ่แพง ไอ้ได้ถุงมือแล้วจ้ะ เหลือแค่ผ้าปิดปาก ก็ออกไปแล้ว ไอ้ก็ได้ซื้อถุงมือ แล้วก็ ผ้าปิดหน้าเนาะ เดี๋ยวไอ้สิพาพี่น้องไปซื้อของเลยบาทหนึ่ง อีกประมาณห้านาทีห้านาที อันนี้ก็เป็นห้างที่ไอซีไปเนาะค่ะเนาะ แตงโมอยู่นี่แพงแพงแฮงขนาดเลยหน่วยละพันเลยนะ หน่วยละพันสี่ห้ากิโลแพงค่ะ พี่น้องจ๋า ผักอันนี้นะ พวกอาจุมมาเขาเจ้ามัก ไปขุดเอาเดี๋ยวไอสิพาพี่น้องไปขุดเด้อจ้ะนี่ หลายขนาด ไอบ่ซื้อดอก ตามทางเต็มเลยนี่เดี๋ยวไอสิพาไปหา อันนี้คือผักหยังน้อบาทนี่ เดี๋ยวไอสิ เอาไปศึกษา เอาไปกิน พาพี่น้องไปหาบาทนี่ อันนี้ผักที่พี่การไปหาจ้ะ พี่การชนบทญี่ปุ่นนะแต่อันนี้มันอันใหญ่ อันยังบ่เห็นแต่อันนี้ไอเห็นหลายแล้วเดี๋ยวไอสิพาไป เยอะแยะข้างทาง หมากข้าวโพดอันนี้มาจากบ้านเฮาเด้อจ้ะ สันป่าตองเชียงใหม่ เก้าสิบบาท แก้วมังกร หน่วยละเก้าสิบบาท หน่วยละสามสิบบาท หน่วยละร้อยกว่าบาท แพงขนาดเลยมะนาวกับมะม่วง สับปะรดหน่วยละเกือบร้อยห้าสิบ นี่เป็นหากบัว รากบัว หอยเป๋าฮื้อ ปลาแซลมอน ราคาปลาหมึกอยู่นี่กับไทยพอๆกันจ้ะ ตัวละประมาณหกเจ็ดร้อย ปิ้งทะเล อายอยากซิมปลาดิบนี่เบิ่งแต่ว่าแพงขนาดเลย นิดเดียว เกือบสามร้อย ตอนนี้อายก็ได้ซื้อของเสร็จแล้วจ้ะถ้าพ่อใหญ่มาฮับเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่ามื้อนี้อายได้หยังนำเดี๋ยวอายสิให้เบิ่งตอนอายอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
Video. Huh? So I am the poor Falang. I am the poor guy.
ผัวผู้ใด
The taxi driver for Madame, and I am the one who pay for all this.
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าไอได้มาหอดเฮือนแล้วเนาะ จ่ายไปเกือบ สองหมื่นโอ้ยประมาณสองแสนสองแสนเยน หมื่นโอ้ยแสนแปดจ้ะบินอยู่ใน รถเนาะลืมเอาขึ้นมาไอได้อย่างนั้น ปกติไอสิซื้ออาหาร หลายแต่รอบนี้ไอบ่ค่อยได้อาหารเลยได้แค่ปลาหมึกนอกนั้นก็เป็นของกระจุกกระจิกไอก็ได้ อาหารเช้า ได้อันนี้มาเฮ็ดขนม เดี๋ยวไอแค่เบิกว่าราคาห้าพันกว่าบาท อยู่นี่มันได้อย่างนั้นนะคะเนาะ ได้แป้งอันนี้พ่อใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดเอ่อ อย่างนะ ขนมปังของเพิ่นแล้วอาจจะได้อันนี้เอาไปกินตอนเช้าเนาะ อย่างนะทาโกะทาโกะ อย่างนี้แล้วก็ทีรามิสุของพ่อใหญ่เพิ่นมัก ขนม ขนม แล้วก็แยมของพ่อใหญ่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทีรามิสุ แล้วก็ ขนมขนมอันนี้ ขนม ของป้าเพิ่น ไอให้เบิ่งแล้วก็ อัลมอนด์ไอเซียมาใส่กับเอ่อแนวเห็ดขนมนะคะเนาะ ปลาแซลมอน ลมควัน ที่ได้อาหารแล้วก็โอ้ย เปียก ปลาหมึกสาย แล้วก็ ปลาดอลลี่ มะเขือเครือ เป่าเห็ดนี่พ่อใหญ่เป็นหิวข้าว เลิกงานมาแล้วก็ได้ชีส ขนมอาย โอ้ยมันเปียกพี่น้องจ้ะ แล้วก็อันนี้เอาไว้เฮ็ดแพนเค้กแป้งเนาะ ได้นมจ้ะ ว้าว เปียกสตรอเบอรี่ ปลาหมึกโคกเหม็นเลย ผักอันนี้นะไอบ่เคยกิน ไอก็เลยลองซื้อมา เกือบ หกสิบบาทเนาะ แล้วไอก็ได้ชีส ได้เนื้อ เนย เห็ดหูหนูอันนี้ก็ เก้าสิบบาทได้เสียไปสดตำส้มตำเนาะ ขนมอันนี้ก็สามสิบบาท อันนี้ก็เป็นเอ่อ หัวไชเท้าดอง เวลากินมันกรึบกรึบกรึบแซ่บ อันนี้ก็เอามาเฮ็ดซุปให้พ่อใหญ่กับเฮ็ดเอ่อมันบดให้ป้าเพิ่น วุ้น มะพร้าว แล้วก็ได้ เนี่ยฮะ โอ้สมอง มะเขือม่วง ถุงพลาสติกไอ้มัก ใส่ถุงไปในเวลาไอ้ลงทะเลทะเลเนาะ เก้าสิบบาทนี่พี่น้องไออยากอยู่บ้านขนาดนี้ไอไออซออยู่บ้านเขาห้าบาทสิบบาทเนาะอู้ไอมักกลิ่นหอมนะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้มาแอปเปิลแอปเปิลนี่กะ เก้าพันเก้ากะเกือบสามร้อยห้าร้อย พรีเมียมพันไว้แอปเปิลพรีเมียมแล้วก็ได้ไวน์หนึ่งขวด ได้ไวน์หนึ่งขวด แล้วก็ได้ขนมปัง ขนมตอนเช้าสำหรับอาย คือโกแก่ จากมันซื้ออย่างหรอกแล้วก็ช็อกโกแลต เกลือ สำหรับมื้อนี้ก็ได้สำนีแล้วจะถือว่าหลายเติบอยู่ในราคา ห้าพัน กว่าบาท คือไอบอกนะว่าอาทิตย์หนึ่งไอก็ใส่ประมาณ ห้าหกพัน ในการซื้อและไอก็บ่ได้ไปคู่มื้ออาทิตย์ละครั้งก็ถือว่าคุ้มจ้ะก็ถือว่าประหยัดเติบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไอบ่ซื้อพวกกระจุกกระจิกแบบนี้ก็บ่ฮอด แต่ไอซื้อของกระจุกกระจิกเพราะว่าอาหารในตู้เย็นของไอเหลือนะไอก็เลยได้แค่ปลาได้เนื้อได้ปลาหมึกมื้อนี้นะบ่ได้อย่างไรเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช้อปปิ้งเป็นหมู่ไอหลายๆได้จ้ะเด้อขอบคุณค่ะไปก่อนเด้อไอขึ้นฮอดได้ เดี๋ยวไอมาไหมไอก็มาดูอีดอก ไพ่ให้มา สวัสดีค่ะ